ฟักทองใช่ไหมคะ หนูรอกินฟักทองใช่ไหม
อีกหลายพื้นที่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาคนให้คนละช้อนเลยนะคะ เอาช้อนนี้ของ แมรี่นี่กินฟักทอง อันนี้ของมาลิน นี่ อันนี้ของมา ลิน มาลิน แมรี่ เราแม่ห้างนั่งไม้ ไอ้นี่อึบอึบอึบ เออเดี๋ยวยายเอาให้อยู่ครับ ยายเอาให้อยู่ครับ เอาให้ทุกคน
ท่านใดที่ต้องการร่วมธุรกิจกับหจกแม่ตะกวยฟู้ด
เอาให้ทุกคนครับผ
ท่านใดที่การ
ม
ที่ต้องการปลูก
อ้า มขอบคุณครับคุณยาย
ตะไคร้ มะนาวมะกรูดพริกหอมกระเทียมขมิ้นกระชายว่านไผ่เนาะ
ขอบคุณครับคุณยาย อืม
ฟังข้อดีและข้อเสียก่อนครับ
มานี่ คนละสองชิ้นพอนะวันนี้นะ
หนึ่งเราต้องเลือกพืช ที่มันเหมาะสมกับตัวเรา ลงทุนได้
อ่ะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ลงทุนเงินดิจิตอลลงทุนกับใครครับ
ขอบคุณค่ะ อ่า อร่อยจังเลย
ลงที่ไหนครับ
ทุกคนมีความเห็นจั่งใด กับ อยากประหยัดเงินบ่
สวัสดีครับเพื่อนๆที่เห็นใน สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับน้องอะไรฮะ
ของแมรี่จ้า อืมเก่งจังเลย ของพี่มาดิน พอแล้วเหรอลูก พออันนี้ของพี่แมดี้นะของพี่แมดี้นะ อืมอร่อยจังเลยค่ะกินฟักทองอร่อยจังเลยไหนใครอร่อยยกมือ Show me your hand Show me your hand ใครอร่อย Show me your hand อืม อืมเก่งจังเลย อ้าวต่อไปของพี่แมดี้นะคะอ่ะ Show me your hand ใครชอบ Show me your hand Show me your hand ยกมือขึ้น Show me your hand อืม จ้าลูกจ้าเดี๋ยวยายเปลี่ยนช้อนนะคะ ยายเปลี่ยนช้อนนะคะอ่ะตัดตัดตัดอ้ามเก่งจังเลย โอ้ กินฟักทองหมดคนละสองชิ้นเลยนะวันนี้นะ กินผักด้วยไหมคะ อ้าม ต้องเปลี่ยนช้อนแล้วค่ะ
สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล
เอ้
คลิปนี้ผมจะพามาชม
ยเอาลูกอะ เอาลูกอะ
ระบบ
อ่ะ
สายยางน้ำนะครับดูความแรงแรงดันของน้ำครับที่อิสราเอล
เอาลูกอะ ปิ๊บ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  อ้
ที่
นี่แม่นอย่าไปคาบอย่าไปคาบสกปรก
ที่ในสวนใช้ก็จะเป็น ระบบแบบหยดน้ำบ้านเรานะครับเนี่ยสายยางตัวนี้
อ้ำ
ก็จะใช้น้ำหยดทีนี้ผมจะพามาดูความแรงครับ ตรงนี้ครับ ก็จะถอดหัวตรงนี้วันนี้ผมมา
สวย ขยี้ใจสาวแม่ห้างนั่งไม้ว้า
อ่าเดินสายยางนะครับ แล้วก็มาดูเช็คดูตรงไหนมันขาดหรือว่าตรงไหนมันรั่วครับ
ว
เดี๋ยวผมจะให้ดูความแรงนะครับ
อร่อยเลยลูก
ความแรงว่ามันขนาดไหนครับ นี่ครับ ดูครับ เนี่ยครับ ความแรงของน้ำครับ แรงดันน้ำของ ระบบสาย
ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการใช้แอร์ห้าเรื่องที่ทำให้ค่าไฟพุ่งกระฉูดคลิปนี้ครับหลาย คนนะครับมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับการใช้แอร์นะครับแล้วก็ทำให้ค่าไฟพุ่งกระฉูดคลิปนี้นะครับพี่เอกจะมาเล่าให้ฟังห้าความเชื่อผิดๆในการใช้แอร์ที่ทำให้ค่าไฟไปไกลข้อแรกครับใช้แอร์เก่าไม่ยอมเปลี่ยนแอร์เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันจะเสื่อมตามสภาพหรืออายุการใช้งาน ยิ่งใช้ไปนานเท่าไหร่อัตราการกินไฟก็จะสูงขึ้นนั่นเอง
เอาลูกเอา
โดยเฉพาะแอร์ที่มีอายุการใช้งานเกิน สิบ ปีนะครับอันนี้ควรเปลี่ยนความเข้าใจผิดข้อสองนะครับก็คือยิ่งเลือกแอร์ บี ที ยู สูงๆยิ่งดี ค่า บี ที ยู ก็คือความสามารถในการทำความเย็นของแอร์มันก็เลยทำให้หลายคนเข้าใจว่ายิ่งเราเลือก บี ที ยู สูงๆนะครับมันจะยิ่งดี แต่จริงๆแล้วนะครับเราต้องเลือก บี ที ยู ของแอร์นะครับตามขนาดห้องที่เราจะเอาไปติดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปติดห้องเล็กแต่เราใช้
อืม
บี ที ยู เยอะนะครับมันก็จะทำให้เปลืองไฟอยู่เพราะมันจะทำให้คอมเพรสเซอร์ตัดบ่อยอีกแบบนึงก็คือห้องใหญ่แต่ใช้ บี ที ยู น้อย อันนี้ก็คอมเพรสเซอร์ไม่ตัดทำงานหนักเปลืองไฟเพราะฉะนั้นต้องเลือกขนาด บี ที ยู ของแอร์เนี่ยให้เหมาะสมกับห้องที่เราใช้ความเข้าใจผิดที่
อื มเอาพอแล้วลูกพอแล้ว